มันเป็นเรื่องของ อ่า ยุคสมัยที่เปลี่ยนไปไหมว่าเขาขายออนไลน์กันเลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้หรือจริงๆเรื่องแบบนี้มันมีมาตั้งแต่ในอดีตแล้ว
เอาไปที่พื้นฐานของมนุษย์ดีกว่า
อืม
ความความโลภความอยากมี
อือฮึ
นั่นก็เป็นพื้นฐาน
อืม
นะครับ แต่ก็เห็นใจว่าหลายๆท่านก็อยากจะมีรายได้เพิ่มขึ้น
ครับ
ให้มากที่สุดก็ก็ก็อยากจะมี
อือฮึ
นะฮะส่วนอันที่สองก็เพราะมันมีระบบการสื่อสารสมัยใหม่
ครับ
เพราะฉะนั้นการทำมาค้าขายมันก็ไม่ต้องไปเปิดร้าน
อือฮึ
หรือว่าจะไปซื้อรถเข็นหรือรถรถปิกอัพซึ่งมันต้องลงทุน
อือฮึ อือฮึ
นะครับ นี่ก็ขายของได้จากมือถือ
ครับ
แล้วก็ของก็ไม่ต้องมีโกดังเก็บ
ครับ
เพราะว่ายังสามารถฝากไว้ที่ที่ต้นทางหรือที่ทางบริษัทได้
อืม
มันก็ดูค่อนข้างจะง่าย
อืม
นะฮะแล้วก็ดูเรียบง่าย
ครับ
ไม่สลับซับซ้อน
ครับ
นะครับ อันนี้ก็แล้วอันที่สองก็มันมีการฝึกอบรมด้วย
ใช่ <chuckles>
มันก็หนักไปทางด้านวิชาการมันก็
ท่านทูตได้ไปฝึกกับเขาไหมครับ
<laughs> ไม่ไม่หรอกครับอ่าแล้วก็มันก็เสริมสร้างความน่าเชื่อถือ
ครับ
อันที่สามก็มีบุคคล
อืม
ในสังคม
อืม
นะฮะมาอะไรฮะทำหน้าที่เป็นคล้ายๆกับมา
ชักนำชักจูง
ชักนำชักจูงอะไรต่างๆเหล่านี้ใช่ไหมฮะก็โดยองค์รวมแล้วก็โครงการทั้งหมดมันไม่ได้ไปแอบทำในซ่องโจร
อืม อืม
แต่ว่าทำในที่แจ้ง
โอ้โฮ
นะฮะเพราะโดยองค์รวมแล้วเนี่ยคนธรรมดาก็บอกว่าเอ๊ะมันไม่มีอะไรน่าจะน่าจะห่วงกังวล
อืม
นะฮะนั่นก็ก็เป็นเช่นนั้น
สุดสุดท้ายแล้วมันมัน
แต่แต่ว่ามันมีอีกประเด็นหนึ่ง
อืม
ที่ผมก็อยากจะฝากแล้วก็เป็นข้อคิดไว้ด้วยก็คือว่ามันเป็นธุรกิจ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันต้องจดทะเบียนที่กรมทะเบียนการค้า
อืม ครับ
อันที่สองในกระทรวงพาณิชย์มันก็มีกรมที่เรียกว่ากรมพัฒนาธุรกิจ
ธุรกิจการค้า
อันที่สามเราก็มีสมาคมธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วก็ธนาคารพาณิชย์ทั้งหลายอย่างน้อยมันก็มีสามองค์กร
อืม ครับ อืม
ที่เมื่อมีการจดทะเบียนแล้ว
อืม
มันก็น่าจะมีการอะไรฮะติดตามสอดส่องดูแล
ตรวจสอบ อืม
ด้วยผมก็ไม่ทราบอันนี้มันเป็นข้อบกพร่องที่ไหนอย่างไร
ครับ
แต่ว่าน่าจะมีการทบทวนแก้ไข
อือฮึ
อีกทั้งเราก็มีสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภค
ครับ
ด้วยก็ต้องดูด้วยนะฮะเพราะว่าสิ่งนี้ได้เกิดขึ้นท่ามกลางการใช้ระบบการสื่อสารสมัยใหม่เพื่อหลอกลวง
ครับ
ประชาชนพลเมืองกันเยอะแยะ
อืม
นะฮะไม่ใช่แค่ในประเทศไทยทั่วโลก
อืม
แถมยังหลอกลวงกันข้ามเขตพรมแดน
อืม
ได้ด้วยเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องที่หน่วยราชการที่เกี่ยวข้องทั้งหลาย
ครับ
รวมทั้งกระทรวงอะไรฮะดิจิทัลทางสังคมและเศรษฐกิจ
ดี อี
นะก็ต้องรู้เรื่องนะฮะหน่วยงานที่จะปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชัน
อืม อืม
หรือแม้กระทั่งกรมสอบสวนคดีพิเศษเราเนี่ย
ครับ
มันก็มีคำถามว่ามีบุคลากรหรือว่ามีอะไรฮะองค์กรกลางที่จะให้หน่วยงานต่างๆ
ครับ
ที่จะต้องมีหน้าที่สอดส่องดูแลได้มีการประชุมปรึกษาหารือ
อืม
กันเป็นระยะระยะหรือไม่ ก็เมื่อเหตุการณ์เหล่านี้มันได้เกิดขึ้นแล้ว
อืม
อย่างกว้างขวางนอกจากนั้นมันก็มีการหลอกลวงมากมาย
ครับ
มันก็น่าจะมีคล้ายๆกับการประชุม
อืม
มีศูนย์กลางที่จะปรึกษาหารือหน่วยงานทั้งหลายแล้วก็เกี่ยวกับทางฝ่ายผู้สำนักงานผู้บริโภคด้วย
ครับ
นะว่าเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วมันควรจะมีการทบทวนไหม
อืม
หรือว่าจะปล่อยไว้เลยตามเลยดังที่ได้เกิดขึ้นนะ
ไม่ได้มีแค่หนึ่งหรอก มันจะมีอีกเยอะ คุณจะทำยังไงดี
ไม่ฮะ ครับ
อืม ก็ตั้งทีมขึ้นมาเลย
อ่าหรือหรือว่าก็หรือว่าถ้ามาจดทะเบียนแล้วเนี่ยที่กรมทะเบียนการค้า
แล้วก็ถอดบทเรียนมา ครับ
ก็ต้องดูว่าไม่ใช่บอกออกใบอนุญาตแล้วมันจะมีระบบที่จะติดตามไหม
อืม อือฮึ
แล้วก็ในขณะเดียวเราก็อย่างที่ผมว่ามีกรมพัฒนาธ
ธุรกิจอืม
ุรกิจ ก็ยิ่งต้องติดตามใหญ่เพราะอันนี้เป็น
ครับ
กิจการการค้าที่ค่อนข้างจะใหม่
อา
และต่างๆนานาเหล่านี้
อะฮะ คือ คือสิ่งหนึ่งที่อยากถามท่านทูต ก็คือว่า เอ๊ะ ไอ้ประเด็นที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ย มัน มันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของความไม่รู้ทางกฎหมายไหม?
ผมว่ามันมันไม่ใช่อะฮะ
อืม
ทำไมต้องคนที่จะไปไปเป็นนักเรียนหรือไปผู้ร่วมค้าจะต้องรู้กฎหมาย
อืม
เพราะว่าก็เมื่อได้มีการจดทะเบียนขึ้นมาแล้วเนี่ย
อืม
ไม่ไม่ได้ตั้งบริษัทขึ้นมาเองลอยอยู่ในอากาศ
อือฮึ
เพราะว่าไปจดทะเบียนที่กรม
ครับ
ทะเบียนการค้าใช่ไหมฮะอยู่แล้วแล้วก็มันก็ต้องมีการเปิดบัญชงบัญชีธนาคารไอ้ธนาคารพาณิชย์ทั้งหลายหรือว่าสมาคมธนาคารไทยมันก็ต้องช่วยกันดูแล
อืม อืม อือฮึ
ให้ต่างๆนานาเหล่านี้นะครับเพราะมันไม่ใช่หน้าที่ของตาสีตาสา
ครับ
ที่จะต้องไปรู้กฎหมายกฎหมาย
อืม
ไม่งั้นแล้วเรามีหน่วยราชการทำไม
อืม
เรามีองค์กรภาคเอกชนทำไมเรามีสำนักงานผู้คุ้มครองยังไงท
อืม อืม
ุกคนก็ต้องทำ
คือ
หน้าที่ของตนเอง
ท่านทูตกำลังจะบอกว่า ปัญหาที่เกิดขึ้น เรามองถึงผลลัพธ์ ผลเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ย ถ้าตัวของคนที่ทำหน้าที่เนี่ย ทำหน้าที่อย่างแข็งขันเนี่ย ความเสียหายจะไม่ถึงขนาดนี้ จะถูกระงับไว้ก่อน อย่างงี้เปล่าครับ?
อาจจะไม่เกิดขึ้นความเสียหายเพราะว่าเมื่อสมมติว่าบริษัทนี้เขาได้เริ่มดำเนินการ
อา อืม
ใช่ไหมครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ก็ก็น่าจะเข้าไป
อาระบบมันมาจับ อืม
ติดตามตรวจสอบ
ครับ
ด้วยอะไรมันเป็นอะไร
อืม
ใช่ไหมครับหรือแม้กระทั่งจะส่งเจ้าหน้าที่
อืม ครับ
เข้าไปนั่งฟังโครงการฝึกอบรมราคาเก้าสิบแปดบาท
ครับ เก้าสิบแปด <chuckles>
ด้วยใช่ไหมฮะมันก็สามารถที่จะมาประเมินได้
อาๆ
ใช่ไหมฮะเพื่อที่จะช่วยกันคุ้มครองและก็ปกป้อง
อืม อืม
ทั้งผู้ที่ไปประกอบการรายย่อยรายย่อยแล้วสำหรับผู้บริโภคที่อยู่ปลายทางด้วยที่ในสุดจะซื้อ
ครับ ครับ
สินค้าผ่านทาง
อืม
ทางระบบมือถือ
อืม ๆๆ
ผมว่ามันต้องมีความคึกคัก
อืม
ไม่ใช่จดทะเบียนกันไปแล้วแล้วก็จบก็จบกันไปมันต้องมีระบบของการติดตามด้วย
อืม ใช่ๆ อืม มันก็เป็นการยับยั้งความเสียหายไปอีกทางหนึ่งด้วยไม่ให้ตอนนี้มันเละเทะกันมากอะ
ครับฮะ ฮะและนอกจากนั้นแล้วเราก็มีหอการค้าหรือมีสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย
ครับ ครับ
เขาก็จะต้อง
อืม
มีส่วนในเรื่องนี้ด้วยเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการปกป้องศักดิ์ศรีแล้วก็คุณค่าของแวดวงธุรกิจ
อืม อืม
ของไทย เพราะฉะนั้นองค์กรกลางของภาคเอกชนก็จะต้องสอดส่องดูแลด้วย
อาจจะต้องเป็นวาระที่รัฐบาลชุดนี้เนี่ย อาจจะต้องนำมาคุยกัน แล้วก็อาจจะต้องสังคายนาทุกระบบกันใหม่หมดหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ
ก็ควรจะเป็นเช่นนั้นนะฮะเพราะว่าผลเสียหายได้เกิดขึ้นเป็นคดีความแล้ว
อืม อืม อืม
นะครับแล้วก็ตำรวจก็จะมีการสอบสวน กรมคดีพิเศษก็เข้ามาเกี่ยวข้องสำนักงานปราบปรามอะไรการอัยการฟอกเงิน
อืม ครับ ปปง
ปปก็เข้ามามันก็อยู่ในวิสัยที่
อืม ครับ
รัฐบาลจะเป็นเจ้าภาพ แล้วก็ดูซิว่ามันจะมีการทบทวน
อืม
ผลเสียแล้วก็วิธีการในการที่จะป้องกันอย่างไรอีกทั้งการกระชับหน่วยงานต่างๆว่าไม่ใช่ออกใบอนุญาตแล้วก็
ครับ จบไป
จบกันไปไม่ใช่
อือฮึ สั้นๆครับ คือในการประเมินผู้เสียหายในเคส The iCon Group เนี่ย เขาบอกว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นคนวัยเกษียณ ก็อาจจะถูกชักจูงได้ง่าย แล้วก็ความเสียหายที่เกิดขึ้นก็เงินเกษียณทั้งหมดเนี่ย ก็ ก็ไปหมดกับตรงนี้ ท่านทูตมองยังไงเกี่ยวกับเรื่องมันโฟกัสเรื่องของความผิดพลาดเรื่องออนไลน์ เกี่ยวกับคนวัยเกษียณนี่เขาไปไม่เท่าทันหรือ หรือมันไม่มีการฝึกอบรมให้มีความรู้ในด้านนี้ให้เท่าทันในด้านนี้หรืออะไรครับ
ผู้อาวุโสก็มีลูกหลาน
อืม อืม
มีเพื่อนฝูง
อืม
ใช่ไหมฮะแล้วบางครั้งก็ยังไปพบกับเพื่อนข้าราชการเกษียณด้วยกันหรือว่านักเรียนรุ่น
ครับ ครับ
ต่างๆนานาเหล่านี้ก็ก่อนที่จะตัดสินใจ มันก็น่าจะอยู่ในวิสัยที่สอบถามเพื่อนฝูงกันสักนิดหนึ่ง
อือฮึ
เกี่ยวกับความน่าเชื่อถืออะไร
อือฮึ
แล้วมันก็มีหลายกรณีที่บอกว่าภรรยาได้คัดค้านตัวสามี
ครับ
แต่สามีก็ยัง
อือฮึ
ดื้อดึง
อืม
เพราะฉะนั้น มันก็ต้องมีสติสักนิดหนึ่งนะครับ
อือฮึ
เพราะว่ามันเข้าไปในกิจกรรม ที่แต่ละคนไม่มีประสบการณ์
ครับ
แล้วก็อย่างที่คุณถามไม่รู้เรื่องกฎหมายขั้นตอนเหล่านี้
ถูก
ก็ด้วยสติสัมปชัญญะก็ต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่ง
อืม
แล้วก็ทำไมไม่ไปถาม นะฮะองค์กรหรือจะไปถามที่ธนาคารที่ตัวเองมีบัญชีอยู่ก็ได้
อืม
ใช่ไหมครับนี่เป็นตัวอย่างหรือว่าจะไปถามที่สำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคก็ได้คือ
ครับ
คือมีสติสักนิดถอยมาสัก
คือ
หลังมาสักก้าว
รัฐออกแบบที่ปรึกษาให้กับเราแล้ว ในการถ้าไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรก็ตาม เรามีหน่วยงานที่เราจะไปปรึกษาเขาได้ อาจจะต้องมองตรงส่วนนั้นก่อน ถ้าเราไม่ถนัดหรือไม่รู้จริง
ใช่ครับก็ก็ควรจะเป็นเช่นนั้นนะฮะแล้วก็มันก็ยังมีทนายอีกล่ะ
ๆ อือฮึๆ อืม
มีสมาคมทนายมีอะไรต่างๆเหล่านี้เพราะว่าทุกคนเราก็โตๆแล้วก็มีเพื่อนฝูง
อืม ครับ
ที่อยู่ในแวดวงกฎหมายก็น่าจะสอบถามสักนิดหนึ่ง
จริงๆมันไม่
นะฮะแล้วที่มันสำคัญคือเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นท่ามกลางการโกหกพกลม
อืม
ระบบหลอกลวงเนี่ยมากมายมหาศาลเพราะฉะนั้นคนแก่คนเฒ่าคนหนุ่มคนสาวเนี่ยเวลามันมีอะไรใหม่ๆเข้ามาแล้วสนใจเนี่ย
อืม อืม
มันก็ต้อง สำนึกสักนิดหนึ่งตอนนี้ฮะว่าต้องระมัดระวังเพราะว่ามันมีการหลอกลวงเนี่ย
ศึกษาต้องศึกษา เออ
มากมายมหาศาล
ของฟรีไม่มีจริงของถูกไม่มีจริง
ไม่มี
ของถูกได้กำไรดีไม่มีจริง
ครับนั่น นั่นก็อันอันที่สองเมื่อเกษียณแล้ว
ครับ
ผมก็คิดว่าส่วนใหญ่แทบทั้งหมดเนี่ยก็มีบำเหน็จบำนาญ
อืม
แล้วมันก็เป็นที่คาดหวังกันว่าเมื่อมันไม่มีธุระหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ก็ต้องใช้เงินบำเหน็จบำนาญแต่พอตัว
ครับ
จะอย่างพอเพียง
อืม
ไอ้ไอ้ตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยด้วยมันก็เป็นเรื่องของการระมัดระวัง
อืม
แต่คราวนี้อยู่ดีๆเอาบำเหน็จบำนาญที่มีอยู่ก้อนหนึ่ง
อืมไปเทหมดเลย
ไปทุ่มเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะเป็นว่าไปหลงกับคนเชื่อคนง่าย
อืม
สองมีความโลภมากเกินไปหรือเปล่า
อืมอืม
ทำไมไม่อย่างคิดสักนิดหนึ่ง
อืม
แล้วก็ปรึกษาหารือก่อนที่จะตัดสินใจ
อืม ๆ ๆ อะ ก็ต้อง ต้องฝากไว้เหมือนกัน เพราะว่าผมว่ามันน่าเป็นห่วง บางคนนี่ถึงขนาดคือไม่เหลืออะไรเลย แล้วเนี่ยพอมันเป็นคดีเนี่ย สุดท้ายแล้วก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้เงินคืนนะ หรือถึงที่สุดแล้วผมว่ายังมีอีกหลายเจ้าที่เป็นรูปแบบการดำเนินธุรกิจแบบเดียวกับ The iCon Group เช่นเดียวกัน อันนี้ก็เลยมาถามท่านทูต เพราะว่ามันเป็นกระแสสังคมก็อยากรู้มุมมอง แต่เราก็มองในมุมของอีกมุมหนึ่งอะนะ มุมในโครงสร้างต่าง
คือผมผมไหนๆก็เกษียณอายุมานานอายุก็มากแล้วนะฮะก็อยากจะฝากเป็นข้อคิด
ๆอ่าสักนิดนึงท่านทูต ครับ
นะครับว่าก็ก็ต้องอยู่อย่างพอเพียง
อืม
ใช่ไหมฮะอยู่อย่างเรียบง่าย
อืม
อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญใช่ไหมฮะแล้วก็สามารถที่จะอยู่ได้
ครับ
นะครับในบำเหน็จบำนาญที่มีอยู่ผมนี่ก็เกษียณมายี่สิบปีแล้ว
อือฮึ
ผมก็ไม่มีทรัพย์สมบัติความฟุ้งเฟ้อมากมายอะไรต่างๆเหล่านี้ก็อยู่ในกรอบที่พอจะอยู่ได้ในฐานะชนชั้นกลาง
ครับ อือฮึ
ไอ้ตรงนี้ต่างหากแต่ผมไม่มีความเพ้อฝันว่าผมจะต้องมีบ้านอีกหลังมีรถยนต์มีอะไรหรือต้องไปท่องเที่ยวต่างประเทศอะไรต่างๆเหล่านี้คือต้องกำหนดใจตนเองซะก่อนว่าก็มีเงินเหลืออยู่แค่นี้ก็อยู่อย่างพอเพียงได้แล้วมันก็น่าจะอยู่อย่างพอเพียงได้
อืม อือฮึ อืม อืม
ใช่ไหมครับแต่นี่พอคิดว่าไอ้แค่นี้มันไม่พอ
อืม
แล้วมันจะต้องมีมากมากมากไอ้ชีวิตมันก็มากขึ้นเพราะเรากำลังเดินสู่
อืม ครับ อืม
ความตายมากกว่าที่
ครับๆยิ่งคือยิ่ง
จะอายุมากขึ้นใช่ไหม
ยิ่ง ยิ่งอายุเยอะเนี่ย ควรจะต้องตัดความอยากออกไปบ้าง
ถูกต้องฮะคือจะเอามีไปมีทำไมล่ะครับแล้วก็สมมุติว่าพรุ่งนี้เกิดป่วยขึ้นมา
อะฮะ อืม
นะฮะแล้วอีกถ้าเราในการบริโภคเราจะใส่นาฬิกาสองเรือนได้ไหม
ไม่ได้
ใช่ไหมฮะแล้วเราจะต้องรับประทานเหล้าเบียร์หรือว่าไวน์
ครับ
เป็นขวดๆหรือเปล่า
อืม
เราต้องกินให้มันแพงที่สุดหรือเปล่ามันมันเพื่ออะไรต่างๆนานาเหล่านี้ผมว่าเราเราต้องมีสติกับตัวเราเองเป็นสำคัญ
อืม อืม ครับ